Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you
ท่านผู้ชมครับวันนี้เฟส ONE2AUTO อยู่กับรถ Isuzu D-Max เจ้าตำนานเครื่องเล็กแต่สเปคเจ้าพลังนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 529,000 บาทไปดูกันดีกว่าว่าเขามีอะไรดีไปกันครับ
I use them all to
ท่านผู้ชมครับและด้านหน้าของตัวรถนะฮะเรียกได้ว่า Isuzu D-Max คันนี้นะเป็นกระจังหน้า 2 ชั้นแบบโครเมียมดุดันแบบนี้เลยนะฮะสวยๆ ใครๆเห็นปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าเป็นอัตลักษณ์ของ D-Max นะครับนอกจากนั้นนะครับตัวรถเองมีของไฟหน้าที่เป็นไบโปรเจคเตอร์ LED แล้วนะครับส่วนไฟตัดหมอกเนี่ยให้มาแบบเยอะเลยก็คือไฟตัดหมอก 2 ดวงนะครับซ้ายขวาส่องสว่างในเวลาที่ฝนตกยามค่ำคืนเนี่ยสบายๆเลยนะครับเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เป็น 1.9 นะครับและรถคันนี้นะครับเป็นปี 2019 ราคาตอนที่ออกป้ายแดงนะต้องมีเนี่ย 800,000 900,000 คุณต้องเห็นแน่ๆเลยแต่คันนี้เราขายอยู่ที่ 529,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเรามาดูในโซชั่นในส่วนของตัวล้อกันดีกว่าครับผมล้อของ Isuzu D-Max คันนี้นะครับให้เป็นขอบ 16 นิ้วนะครับนะเป็นปีแบบใช้ได้อีกยาวเลยเนี่ยซีรีส์เป็น 215/70 นะครับขอบเนี่ยล้อแม็กเนี่ยสวยเพราะว่าเป็นสี two-tone นะครับดำสลับเงินนะครับเนี่ยใช้ได้อีกยาวเลย มาที่บนกระจกเนี่ยฮะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวที่เป็นแบบว่า สวยอะพูดตรงไปหาซื้อดีกว่าถ้าหาไม่ได้มาซื้อที่ ONE2AUTO เนี่ยคันนี้ราคาไม่แพงด้วยใครที่แบบว่าต้องการที่จะใช้รถกระบะแล้วราคาเป็นมิตรนะครับต้องคันนี้เลย มาดู ตัวนี้เปิด cab นะครับแบบ smart ขออนุญาตหยิบกุญแจสักนิดหนึ่งนะครับนี่กุญแจก็เป็น2ดอกแบบนี้เนาะมีเล่มพร้อมโอนนี่ เป็นเปิดแบบ2บานแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า smart cab นะครับคุณลูกค้าเวลาขึ้นก็ขึ้นง่ายมีเบาะ cab แบบนี้มาให้เลยในส่วนของภายในเนี่ยสะอาดเรียบร้อยเบาะหนังภายในเนี่ยก็เนียบแล้วก็เรียกได้ว่าไม่มีรอยฉีกขาดแน่นอนครับตรงนี้นะครับเป็นเกียร์ manual นะครับแล้วก็มีจอขนาดใหญ่อยู่ภายในด้วยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ไปดูกันนะ ถัดมานะครับเป็นน้ำมันดีเซลเติมนะ liner มาเรียบร้อยนะฮะนี่ไฟท้าย เป็นแบบหลอดนะครับนี่ โลโก้ Isuzu D-Max นะครับมาเดิมๆแบบนี้ได้เลยเจ้าของเนี่ยใช้ดูแลรักษาสภาพรถดีมากเลยครับถ้าใครกำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานในกิจการแล้วก็คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เฟซอยู่ภายในตัวรถ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ ที่สำคัญนะฮะ เกียร์ 6 speed ไม่พอ ยังมีในระบบความปลอดภัยที่เป็น Cruise Control มาด้วยนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็ยังมีระบบที่ลงเนินลาดที่ลาดชันอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ หาตัวจับได้ยากกับรถสไตล์ที่เป็นกระบะแบบนี้มาก ๆ เลยนะครับ ในส่วนของตัวคอนโซลตรงนี้ที่น่าสนใจก็คือเป็นจอนะครับ ขนาดใหญ่เลยผมคิดว่าน่าจะประมาณ 8 นิ้วนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นนอกจากเป็นจอขนาดใหญ่แล้วยังเป็น touch screen แถมมากับบลูทูธและเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto ได้ด้วย ส่วนเลขไมล์นะครับของรถยนต์คันนี้นะครับอยู่ที่ 29,000 กิโลนะครับน้อยมากเฟซจะบอกได้เลยว่าใครเอาไปเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ต้องทำอะไรเลยก็ใช้ได้เลย เพราะว่ารถเนี่ยเป็นรถเจ้าตลาดในเรื่องของรถกระบะอยู่แล้ว service ที่ไหนก็ได้นะครับและในส่วนของค่า maintenance ก็ถูกนะฮะมีประวัติมีเล่มครบนะพร้อมโอนเลย ที่สำคัญอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เลยครับเบาะเนี่ยฮะเป็นเบาะหนังนะครับ เรียกได้ว่าเนียบมากไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยฉีกขาดเลย ใครเนี่ยที่ได้ไปนะครับผมบอกได้เลยว่า ต้องไม่ต้องทำอะไรเลยอะสบายๆใช้อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ ไมล์น้อยมากนะน่าใช้งานมาก อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปสรุปดีกว่าว่าตัวรถคันนี้เหมาะกับใคร และมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรที่หน้ารถกันดีกว่าครับ ส่วนของห้องเครื่องภายในของเจ้ารถคันนี้กันดีกว่าครับว่ามีความเนี้ยบความสะอาดหรือว่าความน่าใช้มากเพียงไรนะครับ หายากนิดนึง ครับก็คือห้องพ่วงของห้องเครื่องของ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ เรียกได้ว่าฝาหรืออุปกรณ์ข้างในตัวรถเนี่ยมาแบบเนี้ยบๆเลย และก็มีการตกแต่งเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ด้วยดูสีสันสวยงามมากเลย เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ ให้กำลังที่ค่อนข้างมากนะครับ และที่สำคัญนะครับ ต้องไม่ลืมเช็คหัวน็อตกันครับผมนี่ นะครับถ้าดูนะครับหัวน็อตนะก็เหมือนใหม่เลย รถจริงๆแล้วเป็นปี 2019 ผมก็บอกได้คำหนึ่งว่าใหม่มาก แถมไมล์ยังอยู่ที่ 29,000 โลด้วยนะครับ ราคาพิเศษนะครับ วันนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับ ราคาพิเศษอยู่ที่ 529,000 บาทนะครับ รถของเราเนี่ยนะมีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับ ถ้าใครสนใจแบบว่าต้องการซื้อทันด่วนนะ ติดต่อมาที่เบอร์ 061-674-5885 นะครับ หรือใครที่อยากจะดูรถเป็นรูปรถก่อน รายละเอียดตัวรถขอแอดมินอะไรเงี้ยครับ ก็ติดต่อมาที่ Facebook YouTube TikTok หรือว่าเว็บไซต์ของ ONE2AUTO นะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารรีวิวรถยนต์มือ 2 แบบดีๆ แบบเฟชชี่ONE2AUTO แบบนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องกล่าวขอบคุณและก็สวัสดีครับ
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to